ราราราสวัสดีเพื่อนๆเป็นทุกท่านทุกท่านทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะพามาชมจำปีหลักเมืองนะครับผมอ่าและก็ใบรายการจัดสร้าง อ่านะครับผมที่ผมก็จะมีเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อทองแดงขัดเงานะครับผมอ่าสร้างมอบสมโภชร้อยยี่สิบเอ็ดปีสมุทรสงครามครับผมอ่านี่ครับผมองค์นี้จะเป็นเนื้อนวะซับในด้านในจะเป็นสีส้มนะครับผมจะเป็นสีส้มออกแดงๆนะพี่นะสำหรับเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับผมด้านในออกจะออกสีฟ้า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 เข้มๆหน่อยนะครับผมอ่าฟ้าฟ้าเข้มๆนะพี่นะนี่สีเดิมหมดเลยนะครับผมและเนื้อทองแดงขัดเงาด้านในจะเป็นแบบเหมือนสีเขียวอ่อนๆนะครับผมสีเขียวอ่อนๆนะพี่นะอ่าซีนเดิมเลยรูปแบบกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับผมรูปแบบกล่องคือจะเป็นสีฟ้าๆนะครับผมตรงแบบว่า กล่องกล่องนะพี่นะตรงแบบว่าฐานกล่องอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นฝาสายอ่าแกะอันไหนดีอ่า ต้องแกะเนื้อเงินนะครับผมโอ้ผมนี่อยากแกะมานานแล้วมาเดี๋ยวผมจะมาแกะโชว์พี่ๆทุกท่านดีกว่าไม่เคยแกะเลยแบบของวัดจุฬามณีผมไม่เคยแกะองค์ไหนเลยนะครับผมอ่าวันนี้ได้มาแล้วก็เลยลองแกะอุ้ยมือสั่นมือสั่นนะครับผมมาเรามาลุ้นกันว่าจะได้หนึ่งหกแปดหรือเปล่าอ่านะครับผม เป็นยังไงจะเป็นยังไงเรามาลุ้นกันพี่ทุกท่านอ่านะครับผมโอ้ด้านหน้าสวยมากครับพี่ เงาวิบวับเลยนะครับผมเนื้อเงินมาพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังทับไปยังไงยังไงหนึ่งหกแปดหรือเปล่าหนึ่งหกแปดหรือเปล่าเก้าเก้าหรือเปล่าเลขเก้าหรือเปล่าอ่าอู้ตามหลักเฮ้ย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 หนึ่งหกแปดหรือเปล่าเดี๋ยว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 ดูก่อนดูก่อนดูก่อน เฮ้ยใช่ปะใช่ปะอ๋ออุ้ยแต่เลขสามหลักดีดีเลขเลขอะไรเหมือนเลขสาม สามหนึ่งสี่นะครับผมโอ้โหเลขนี้สวยผลรวมได้แปดพอดีด้วยโอ้โหงามๆเลยนะครับผมจัดสร้าง สองพันเก้าสิบเก้า เหรียญนะพี่นะสำหรับเนื้อเงินนะครับผม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญอุ้ยในสามหลักถือว่าโอเคครับผมพี่ทุกท่านอ่ามาเดี๋ยวผมจะมาส่องด้านในดูนะสำหรับเนื้อเงินนะครับผมต่อค้นเหลงอยู่ระหว่าง อ่าศีรษะขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมแล้วก็จะมีอักขระยันต์รอบๆตรงห่วงนะครับผมก็จะเป็นเหมือนรุ่นอันนี้เลยหน้าเทพนะครับผมจะเป็นกลมๆเหมือนแบบว่า อักขระจีนอะไรอย่างนั้นนะครับผมนี่อักขระยันต์ล้อมรอบนี่นะครับผม อ่าโอ้โหผิวเหรียญจะเรียบๆเลยนะพี่นะเรียบๆเลยนะครับผมแล้วก็จะเหมือนมีเส้นขนแมววิ่งขึ้นด้วยอ่าจะเหมือนมีเส้นขนแมววิ่งขึ้นด้วยนะครับผมลองสังเกตดีๆนะพี่นะอ่าแล้วก็จะมีแบบว่าประโยคเหมือนเหมือนเช่นเคยเลยเหมือนกับทุกๆเหรียญเลยนะครับผม อ่านี่ประโยคนี้นะครับผมอะไรเนี่ย อ่านี่นะครับผมลาผลพูนทวีนะพี่นะ แล้วก็ร่มเย็นเป็นสุขอ่านะครับผมและด้านล่างก็จะเขียนว่าท้าวเอ่อเวสสุวรรณโนนะครับผมแล้วก็จะเป็นเหมือนลายน้ำนะพี่นะสมุทรสงครามก็จะเป็นเหมือนแบบว่า อ่าจังหวัดที่ติดกับทะเลอะไรอย่างนี้หรือเปล่าจะเป็นตัวแทนอะไรอย่างนี้นะครับผมเป็นลายเส้นลายน้ำอะไรอย่างนี้โอ้โหพื้นผิววาวสวยมากครับพี่ๆทุกท่าน โอ้โหงามมากอ่าองค์ปู่นี้ก็ต้องแบบว่าละเอียดเลยนะพี่นะลายต้องแบบคมๆแบบนี้นะครับผมนี่มาด้านหลังคือคาถายันแบบสุดพลังเลยนะครับผมอ่านี่นะพี่นะยันบัวแก้วบัวขวัญนะครับผมอ่านี่นะพี่นะและก็เสาหลักเมืองครับผมอ่าแล้วก็รูปประจำจังหวัดสมุทรสงครามนะพี่นะแล้วก็จะมีอักขระยันนะครับผมอ่ายันพุทธซ้อนนะพี่นะนี่จะมีสองจะมีสองฝั่งเลยแล้วก็อักขระยันนะครับผมอ่าโอ้โหโดยรวมคือพิเศษ perfect เลยนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะพี่นะแล้วก็จะเป็นปีนะครับผมแล้วก็ชื่อรุ่นสมโภชร้อยยี่สิบเอ็ดปีแล้วก็จะเป็นเหมือนลายน้ำเหมือนด้านหน้าเลยพี่ๆทุกท่านนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะพาส่องกันให้ชมนี่เลขโค้ดจะอยู่บนหลังห่วงอ่ะและเป็นห่วงตันนะครับผมแบบไม่มีหูหูเหรียญนะพี่นะสำหรับเนื้อเงินนะครับผมนี่ยันบัวแก้วบัวขวัญเป็นยันที่แบบว่าคาถาดีคาถาเด่นนะพี่นะมีความหมายดีมากนะครับผมอ่าและ อ่าบนเสาหลักเมืองนะพี่นะยังมีเศียรพระพรหมนะครับผมและความหมายยันต่างๆยังมีความหมายดีทั้งการบูชาเสาหลักเมืองการบูชาพระพรหมก็ดีนะพี่นะและสุดยอดยันบัวแก้วบัวขวัญอ่าในยันบัวแก้วบัวขวัญนะครับผมถ้าสังเกตดีจะมีอักขระยันมหาพรหมสองโลกอยู่ด้านในอีกด้วยนะครับผมเป็นคาถาที่มีคนนับถือและศักดิ์สิทธิ์อ่าดลบันดาลปรารถนาความสำเร็จได้เป็นอัศจรรย์ครับผมอักขระยันจัดเต็มเข้มขลังสุดพลังเลยนะครับผมที่ครูพระครูโสธิต วิริยาภรณ์นะครับผมหรือหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีท่านทรงออกแบบให้ลูกศิษย์ไว้ได้บูชากันนั่นเองนะครับผมทุกท่านโอ้โห สุดยอดของสุดยอดวัตถุมงคลเลยจริงๆมานอกจากนั้นรอยตัดก็สำคัญนะพี่นะรอยตัดต้องดูเลยรอยตัดรอยตัดท้องคมแบบนี้นะพี่นะอ่าใครที่เพิ่งได้นะครับผมลองเอามาส่องกันดูนี่ผมเพิ่งได้วันนี้เลยเดี๋ยววันนี้น่าจะทำแล้วลงคลิปเลยนะพี่นะอ่ารอยตัดต้องคมชัดแบบนี้ต้องเห็นแบบคมๆเลยนะพี่นะอ่าต้องดูแล้วสบายตาดูแล้วสบายใจนะครับผมอ่าอีกด้านหนึ่งนะครับผมอีกด้านหนึ่งนี่รอยองค์องค์ปู่ก็จะต้องแบบนูนๆขึ้นมานะพี่นะอ่าและองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมก็จะเหมือน รุ่นจะปีสี่ห้าเลยนะครับผมจะองค์จะเหมือนกันเดะเลยนะครับผมอ่านะพี่นะ นี่นะครับผมนี่องค์นี้จะเป็นเนื้อนวะมาเดี๋ยวผมส่องให้โชว์เข้าเนื้อนวะจัดสร้างเท่าเนื้อเงินเลย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญครับผมอ่านี่รายละเอียดโดยรวมคือเหมือนกันเดะแต่โค้ดเหล่งนะครับผมจะตอกอยู่ตรง เอวองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมอ่านะพี่นะต้องดูการต่อโค้ดให้ดีๆเลยการต่อโค้ดคือการแบ่งคือการแยกเนื้อที่ดีเลยนะครับผมสำหรับแบบแบบว่าอ่าคนอื่นเขาอาจจะเอาไปชุบผิวเอาไปทำใหม่อะไรอย่างนี้จะได้ดูได้นะครับผม รายละเอียดสวยเลยสำหรับเนื้อนวะนะพี่นะอ่ายังไม่แน่ใจนะครับผมว่ามีการแยกบล็อกอะไรกันหรือยังนะครับผมผมเพิ่งได้วันนี้ก็จะนำมาถ่ายให้พี่ชมกันเลยนะพี่นะอ่าติดกันไว้นานแล้วนะครับผมสำหรับรุ่นนี้อ่ะองค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงขัดเงาครับผม โอ้โห ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวง อ่านะพี่นะอ่ะโคนเหล่งนะครับผมจะตอกอยู่ตรงนี้อยู่ช่วงนี้เลยอยู่ช่วงข้างด้านล่างชายแคงองค์ปู่นะครับผมอ่าพื้นผิวเรียบๆนะพี่นะดูนี่บรรยากาศงานปลุกเสกครับผมจุดพลุหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดอกอ่าเฉลิมฉลองนะพี่นะเอ่องานปลุกเสกน่าจะเป็นวันที่หกเดือนมิถุนา เอ้ยนี่เดือนอะไร เอ้ยนี่เดือนมิถุนาน่าจะเดือนพฤษภานะครับผมนี่รูปแบบนะครับผมจะเหมือนเลยจะเหมือนแบบจำปีสี่ห้าเลยอ่าองค์ที่ผมไปชมคือเทวสถิตนะครับผมอ่าขอบพระคุณครับ